มื้อนี้ครูกุ๊กจะพามากินค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ใส่น้ำปลาร้าคุณนายแม่ แล้วก็ใส่บักถั่วลิสงป่นด้วยค่ะ ไทเฮาเคยกินบ่นอค่ะ บักถั่วลิสงป่นนี่มันจะเฮ็ดให้รสชาติของหน่อไม้เฮากลมกล่อมขึ้นมาอีกเด้อค่ะ กินบักถั่วซื่อๆก็แซ่บพอแฮงแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่หมูสามชั้นเข้าไปอีกค่ะ ผักกับทุกอย่างที่มีค่ะ จิ้มเลย ขอบอกว่าแซ่บที่สุดเลยค่ะ ฝีมือการเฮ็ดกับข้าวของครูกุ๊กนี่บ่ตกเลยค่ะ ซุปหน่อไม้เฮ็ดแต่น้อยเด้อค่ะ รู้สึกว่าเฮ็ดซุปหน่อไม้ตั้งแต่อยู่ ป.6 ค่ะ เฮ็ดขายเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านเนี่ย แม่พาเฮ็ดกับข้าวแล้วลาวมาขายค่ะ ซุปหน่อไม้ หมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ซุปบักเขือ แม่พาเฮ็ด ส่งจนจบ ส่งจนได้เป็นครูน่ะแหมค่ะ แม่บ่ได้เห็นความสำเร็จของลูก แม่มาเสียก่อนค่ะ ปี 2538 แม่เสียพร้อมกับครูกุ๊กเรียนจบพอดีค่ะ นั่นก็คืออาชีพ คือตีนคือมือที่แม่เฮ็ดให้ เฮามีหน้าที่สานต่อค่ะ ต่อยอดเบิ่งแหน่ค่ะนี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ความเป็นแม่ค้าที่แม่เฮ็ดให้ครูกุ๊กสามารถที่จะประกอบอาชีพค้าขายเนี่ยโดยที่บ่เคอะบ่เขินเลยค่ะ บ่อายที่จะเฮ็ดกินค่ะ สมัยบรรจุอยู่บนโคกนาโกค่ะ ก็เอาส้ม เอาแหนม เอาหมูยอค่ะ จากบ้านเฮาไปขายอยู่ค่ะ อยู่ยโสธร ขายซุอย่าง กลับมาก็ยังเอามาขายอีกเด้อค่ะ กลับมาจากยโสธร ยังไงค่ะ แซ่บอีหลีเลยนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่ง ถั่วลิสงป่น แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าคุณนายแม่ ซุปหน่อไม้ค่ะ